ประธานครับ
ครับ สวัสดีครับ หมอรวย
โอ้ นะครับ
โอ้ คือมาท่วมจุดธูปให้อยู่เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
กำลังจุดธูปอยู่เนี่ย
เออกำลังจุดธูป
ขอปู่ให้เนาะ
ว่าจะขอลาวอาจารย์
ลาว
ครับผม เอาฮานอยไปถ่าก็ได้อาจารย์ เดี๋ยวครับ ลงพร้อมกันก็ได้มั้งอาจารย์เนาะ เดี๋ยวลงพร้อมกันเลยอาจารย์ ครับผม
ยังว่าสิแล้วง่ายบ่นี่ แฮงก็จุดว่าหั่น
เจ้
แม่
เอาเขียนเลย เดี๋ยวเขียนฮานอยเล่นถ่าแล้วก็ตั้งเบรกก็ได้อาจารย์
อ๋อ ฮานอยบ่
ครับผม
เสียดายเนาะ เมื่อวานนี่ไปเข้านอย
ครับ
กาชาดกับนอยจิตตัวเดียวกันเลย
ครับ
68 เมื่อวานนี่
ครับผม ไปทางพุ้นเนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์เนาะ
แม่น ไปได้ทุกนอยแหละ แต่ว่าที่นอยเน้น ที่อาจารย์เน้นก็คือนอยปกติเนาะ
ครับผม
บ่ให้เล่นหลายนอยนะ แบบว่าให้ประหยัดงบนะ
ครับ ก็เลยสิพยายามเฮ็ดให้เป็นนอยเดียวจังซี่ว่าอาจารย์
แม่น
แต่ว่าก็ไปได้ทุกทาง
ไปได้ทุกนอย
ครับ ไปได้ทุกนอยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะ จังได๋ให้หลายๆ เอฟซีก็สิบ่ไหวแม่นบ่ล่ะ
แม่น ย้านเอฟซีบ่ไหว อาจารย์ก็ให้ตามที่จริงในสูตร มันก็มีอยู่ แต่ว่าซึ่งอาจารย์เฮ็ดนี่ อาจารย์จับนี่ก็คือคิดว่าน่าตัวนี้จะมาจังซี่นะ
ครับ
มันก็มาอีหลี แต่ว่ามันบ่เข้านอยเน้น
อันชุดที่บ่ได้ลงเขาวะอาจารย์
ฮะ
ชุดที่บ่ได้ลงเขาวะ
ชุดใด
หมายถึงว่าอาจารย์เฮ็ดว่าหั่นเนี่ย ฮานอยตัวอื่น
อ๋อ เข้า เดี๋ยวมื้อวานนี่มันสิมี อาจารย์จะบอกนะ มันสิเป็นเลขหกตัว
ครับผม
เลขหกตัวนี่มันมี 0 มี 3 มี 2 มี 1 แล้วก็มี 9 มี 8 นะ เมื่อวานนี่
โอ้ ครับ
แม่น อาจารย์จับให้แค่
คู่เดียวเนาะ
98
คู่เดียวเนาะ
มันพันลุยเข้ามา 92 กับ 12 นะ มันมี แต่ว่าอาจารย์เน้นที่
เออ
หมายเลข
เดียว
8 กับ 9 เนาะ เมื่อวานเนาะ
ครับ
รูด 8 กับ 9 มันก็มาอยู่ตัววิ่ง ตัวรูดอะ มันน่ะเข้านอย
เป็นนอยพิเศษ ครับผม
นอยพิเศษมา 29
ครับ
929 แล้วก็นอย VIP มา 87 เนาะ ให้
ครับ
89 มา
บ่รู้ว่าเอฟซีอยากได้ตัวเต็มบ่อาจารย์ ลองเห็นสิได้บ่อาจารย์ ลองให้
ตัวเต็ม
ลองให้เต็มเลย จัดวงผมดีกว่า
แล้ววันนี้อาจารย์นี่จับตัวเด่นให้
ดีกว่าเนาะอาจารย์ ดีกว่าเนาะ
แม่น
ครับ
บ่หลุดทุกมื้อเลย บ่มีหลุด แต่ว่าอาจารย์จับแค่คู่เดียวนะ
เออ แม่น เพราะคู่เดียวมันก็
แม่น อาจารย์จับแค่คู่เดียว
ว่าโอ้ คู่เดียวมันก็โหดนะ หมายถึงว่ามันก็ดีดอก เอฟซีได้หน่อยตัว แต่ว่าจังซี่แหละจะมันเสียโอกาส มันมีอยู่แต่เฮาบ่ได้
แม่นครับ
ครับ ก็เลยว่า เออ เอาเป็นว่าอาจารย์จับคู่ให้ แต่ว่าอาจารย์โชว์ตัวเต็มหกตัวดีกว่า
เอาเลขธูปขึ้นมาเลข 5 แล้วเนาะ ตัวแรก
<laughs>
มี 5 แล้วเนาะ
ครับผม อ่ะ เว้าเรื่องฮานอยเอาเลยอาจารย์ พอดีครับ ได้เลขครบพอดี วิ่งบ่ครับ
เลขฮานอยมื้อนี้อาจารย์เอาหกตัว หกตัวก่อนเนาะ
เอา
เดี๋ยวสิจับตัวเด่นให้
หมายถึงว่าอันสูตรมัน สูตรหกตัว
แม่น
เอาสูตรก่อนนะอาจารย์เนาะ ครับผม
สูตรหกตัว มื้อนี้ก็มี เลขมันยังอยู่ตัวเก่าอยู่นะ
ครับ
92
92
81
81
70
70
แม่น มื้อนี้อาจารย์
ครับ
ตัวรูดนี่อาจารย์ฟัน 0 นะ ประกอบเอาเลย
รูด 0 นี่ 0 ครับผม
แม่น
วิ่งเลยอาจารย์
วิ่ง 1
วิ่ง 1 นะครับเนาะ
แม่น
บัดชุด
ชุดจับคู่นี่อาจารย์จับให้สามคู่เด้อมื้อนี้
ครับผม
92
92
18
18
07
07
แม่น
เอาสิดีกว่าเนาะอาจารย์ มันก็จะว่าหลายเกินไปเนาะ
แม่น สามตัวก็อยู่ในนี่ สองตัวก็อยู่ในนี่
ครับ ครับ วันนี้ก็สิเป็นว่าอาจารย์ให้
สามตัว สามตัวมื้อนี้อาจารย์ว่าน่าจะมาที่ ที่ 7 นะ
7
สามตัวเอา 7 ใส่
เป็นตัวใดอาจารย์
เลขหลักร้อยอะ เอา 7 ใส่ หลักร้อย หลักร้อยคือ 7
ในนี่เอา 7 ใส่ได้เบิดเลย
แม่น เกี่ยวกับหลักร้อยเด้อ
ครับ 792 สิบ่อาจารย์
แม่นครับ 792
718 จังซี่
718 707 จังซี่นะครับ
โอ้ ครับ เอาเนาะ เพิ่มแล้วว่าไง หลักร้อย 7 ซะไป
แม่น
หลักร้อย คนก็มักก็ได้จะเรียกหลักร้อย ครับ
น่ะ มันวิ่งได้นี่ สามตัวนี่ จะวิ่งบนเลยจังซี่ ก็บางจะติดสามตัวนี่ก็ได้หลายนะ
ครับผม
แม่น จับเบิ่งแนวทางอาจารย์ไปเบิ่ง จะรู้เลยว่า เออ มันเข้าแบบใด เข้าแบบใด
ครับ
ควรจะ น่าจะลงทุนตัวใดจังซี่นะ
ครับ
เลขวิ่งจังซี่ก็บ่หลุดดอกเลขวิ่งอะ ครับ เลขวิ่งบ่หลุดเลย จะไปสามหน่อยก็ได้สำหรับเลขวิ่ง
ครับ คือหมายว่าอาจารย์นี่คือจ่อให้ซื่อว่าเป็นปกติ คือเน้นปกติซื่อ แต่ว่าสามารถไปได้อื่นได้คือกัน
แม่น มันไปได้ทุกหน่อย
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดสูตรมาแล้วมัน ถ้ามื้อใดมันชนกันน่ะ จับง่าย
ครับผม
เม็ดเดียวแข็งๆ เลย
มันอยู่กับมื้อ มื้อใดมันชนกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มื้อนี้มีตัวใดให้แข็งๆ บ่อาจารย์ ให้วงบ่
มื้อนี้วงให้บ่
ครับ
วงไปที่ 92 ตัวเดิม
92 นะอาจารย์เนาะ
แม่น 92
92 นะครับ เอา ก็ลองมาได้นะพี่นะ หรืออยากเด่นปกติก็ได้ หรือว่าอยากเด่น
ฝากเบิ้ลไปตัวหนึ่งเด้อ ฝากเบิ้ล
ครับ เบิ้ลอะไรอาจารย์
55
โอ้ ฝากเบิ้ล 55 นะอาจารย์เนาะ
แม่น มันส้นอีกสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งนี่มันจะส้นกันอยู่ที่ 55
โอ้ ครับ เบิ้ลเนาะ
แม่น ฮานอยนี่เฮ็ดสูตรยากเด้อ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรนะ ฮานอย
โอ้ เป็นค่อนข้างเฮ็ดยากบ่อาจารย์
ยาก แม่นฮานอยแหละ บางอาจารย์เห็นว่าเขาเจ้าให้หลายตัวที่ตามที่
ครับ
ได้ยินเขาเจ้าบอกว่า โอ้ หลายอาจารย์ให้ แต่ว่าอาจารย์ให้ ที่ให้นี่ก็คือตัวเดียวแข็งๆ เลย บางมื้อ
ครับผม
มั่นใจกับตัวเดียวแข็งๆ ไปเลย
ครับ ก็ให้เพียก็ได้อยู่อาจารย์ เราวงเอา <laughs> วงเราก็เน้นเหมือนสิก็ได้อาจารย์ เพื่อว่าหามันได้ตัวอื่นนำเนาะ จักสามคู่สี่คู่นี่ก็บ่น่าเกลียดอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์วงเน้นๆ เลย เอฟซี น่าลงทุนที่สุดมื้อนี้ล่ะอาจารย์มักตัวนี้แหละครับ
แม่น อาจารย์มัก 29
ครับ ของสั่นไปเลยก็
ตัวเมื่อวานนี่
ครับ ต้องซอยประหยัดลงแล้วก็เอฟซีเห็นหน้ากว้างนำนะอาจารย์ หน้าแคบหลายก็บ่มีทางเลือกนะอาจารย์
แม่น บางเทื่อเอฟซีบางท่านอาจจะมีทุนเนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็อาจจะมีดวงอยู่ในหั้นที่อาจารย์ให้ไป เขาเจ้าอาจจะจับเองก็ได้
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นที่สุดก็คือ 0 ละมื้อนี้นะ
ครับผม
ตัวเด่นที่ให้ไปรูด แล้วก็ 1 นี่ให้วิ่ง 1 นี่ให้วิ่ง 1 น่าจะไปโผล่อยู่ที่น้อยพิเศษละก่อนคิดว่า
ครับผม ครับ เอา ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ด้วยครับ เดี๋ยวผม มันยาว ผมเลยเอาเป็นแยกกับลาวดีกว่า ครับผม
อ๋อ แยกกับลาวเนาะ
เดี๋ยวเบิดแล้วผมโทรใหม่นะอาจารย์เด้อ ถูกเบิดแล้ว
ครับผม
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับอาจารย์ครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ